สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่วยของเฮาจะมี3หน่วยหน่วยรอบปกติเนาะมีหน่วยพิเศษจะหน่วยปกติแล้วก็หน่วย VIP จ้า แนวทางวันเสาร์วันที่6เดือน12เดือนธันวาคมจะ2568จ้า สรุปผลคนที่หากันก่อนจะสำหรับแยกหน่วยของเฮาจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทาง ใหม่กันมาสรุปผลแนวทางเก่ากันก่อนเนาะ น้อยพิเศษเลขเด่นให้เด่น4กับ9ผลน้อยพิเศษจ้า474ล่าง19จ้า อ้าวสำหรับน้อยพิเศษถือว่าปังเนาะนี่โอ้เด้งบนล่างเลยตัวนี้โอ้โห โอ้ยตอนแอดจอยรุ่นแนวทางนี่คือบ่ได้เบิ่ง สำหรับแนวทางของเราถือว่าปังจะน้อยพิเศษเปิดมาก็คือเด้งเลย474ครบ3ตัวบนเด้อนี่เขามาเลขหามเนาะเด่น4ของเราอยู่ทางหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยจะ474เด้อจ้าพี่น้องสำหรับ74เข้า47เน้นพี่ตู่ ครบ3ตัวบนพุ่นเด้อนี่ เด่น4มา ล่าง19เข้า91ตัวเน้นจะสำหรับล่าง เด่น2ตัวมาครบเบิดเลย เด่น4มาบนเด่น9มาล่าง จับได้ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับน้อยรอบปกติ2กับ5ผล2 3 5ล่าง2 5 5บน5ล่างเนาะสำหรับ บนรอบปกตินี่2มาอยู่หลักร้อยขาดแค่3 5ขาดแค่3 5เนาะ ขาด3 5กับ2 3 4ครบ3ตัวบนเนาะเข้ามา2 3 5โอ้โหถ้ามี2ใส่5 3ก็เรียบร้อยอีก3ตัวบนเนาะ สำหรับ บนปกติ3 5จับคู่พลาดไปจ้าเด่นหามา บน2 5ล่างคู่เด่นของเฮามาจับคู่ได้ตรงๆตัวเน้นจ้า คู่กันมาเลยตัวนี้ล่าง เด่น2มาเด่นหารุดหาของเฮามาเด้งๆจ้าโอ้เสียดาย3 5เนาะ เกือบเด้งบนล่างอีกสำหรับรอบปกติ VIP จ้า1กับ8ผล8 2 4 0 6 VP ผ่านไปจาก2ของเฮา28มาผิดตำแหน่งมาอยู่หลักร้อยเนาะหลักร้อยหลัก10จาก8มาอยู่หลักร้อยเอาปังจะสำหรับแยกน้อยของเฮามื้อนี้จะให้3มา2จะเด้งๆเลย ตามรุ่นต่อจากของมื้อนี้เนาะที่6จ้าสำหรับมัดรวมก็ถือว่าปังเนาะเมื่อวาน รุ่นมวนอยู่ สำหรับน้อยพิเศษจะแนวทางของเฮามื้อนี้เลขเด่นไฮเด่น5กับ1 จับคู่เด่น5 7 5 8 5 9 0 1 2 1 3 1 4 1 5 สำหรับน้อยรอบปกติจ้า5กับ8 5โซนเนาะ จับคู่เด่น5ปกติ 5 7 5 8จ้า5 9แล้วก็5 0เด่น8ของเฮาปกติมี80 81 82 83หน่วยสุดท้ายให้เด่น4กับ3จ้า จับคู่เด่น4 VP 46 47 48 49สำหรับเด่น3ของเฮามี3 0 3 1 3 2แล้วก็ตามด้วย3 4จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นแต่ละรอบกันก่อนจ้าน้อย VP เน้น 31 32 46 48 81กับ82รอบปกติ เด่นหาในหา7กับหา9หน่วยพิเศษเน้นไป12 14หาเน้นหา7กับหา9หาปกติกับ พิเศษให้เน้นตัวคือกันเลยเนาะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันเนาะลงให้2สูตรคือเก่าจะมักสูตรใดตามสูตรนั่นจะเลือกเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขึ้นอยู่กับ ความมักความชอบเนาะมีตัวมักปล่อยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็ มีรูทตัวจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า